สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้กลับมาคึกคักด้วยบรรดานักข่าวค่ะ หลังจากการปรากฏตัวของพี่จีซูและโรเซ่ขณะที่กำลังออกเดินทางไปปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคปี 2022 วันนี้พี่ซูมาในลุคเท่ๆจาก Dior ค่ะ มาพร้อมกับเสื้อหนังสุดเท่คู่กับกระเป๋าหนัง ลุคผมสีดำครับ กระเป๋า Dior สีชมพู ปักชื่อสุนัขแสนรักดันกอมตามที่ manager ถือขึ้นเครื่องไปกับพี่จีซูค่ะ และก็มีคลิปสั้นๆที่พี่จีซูถูกถามว่าคุณย้อมผมเมื่อไหร่ พี่จีซูก็ตอบว่าเมื่อวานค่ะ หลังจากนั้นโรเซ่ก็ตามไปเจอพี่จีซูที่สนามบิน ด้วยลุคสุดเฉี่ยว แถมความเท่ด้วยเสื้อสูทอย่างอิฟแซงโลลอง ทั้งสองเดินเข้า gate กันอย่างร่าเริงค่ะ ควงแขนกันน่ารัก และตามที่สำนักข่าวได้บอกไว้ว่าสมาชิก BLACKPINK ทั้ง 4 คน ลิซ่า เจนนี่ จีซู และโรเซ่ ได้รับการยืนยันว่าจะเดินทางไปปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค Spring and Summer ปี 2022 โดยสมาชิกแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบในตำแหน่ง Global Ambassador ของแบรนด์หรูชั้นนำของโลก พี่จีซูได้รับเลือกจาก Dior ลิซ่าโดยเซลิน โรเซ่จากอิฟแซงโลลอง และเจนนี่โดย Chanel ซึ่งคอลเลกชัน Dior จะจัดขึ้นในวันที่ 28 และคอลเลกชันอีฟแซงโลลองจะจัดขึ้นในวันเดียวกัน ในส่วนของเจนนี่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเจนนี่จะเดินทางไปวันไหนค่ะ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตารางงาน และ Chanel Collection จะจัดขึ้นในวันสุดท้ายคือวันที่ 5 ตุลาคม นั้นทำให้เจนนี่จะบินตามไปทีหลังค่ะ ซึ่งสมาชิกทุกคนมีตารางที่จะเข้าร่วมงานชัดเจนค่ะ ยกเว้นลิซ่า แต่ข่าวบอกว่า BLACKPINK ทั้ง 4 คนจะเข้าร่วม นี่ก็เป็นสิ่งที่ยังคาดเดาไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีข่าวลือค่ะ ย้ำว่าข่าวลือ ลิซ่ามีไฟบินไปปารีส คือวันที่ 4 ตุลาคม แต่จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม รวม 13 วันที่ลิซ่าอยู่ที่ปารีสค่ะ และงานแฟชั่นวีคมีถึงวันที่ 5 ตุลาค่ะ แบบว่าเรายังพอมีความหวัง และถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็มีโอกาสที่ลิซ่าจะอยู่ถ่าย MV ที่ได้ collab กับศิลปินอย่าง DJ Snake พร้อมกับงานแคมเปญของเซลินค่ะ อันนี้ต้องรอติดตามอีกทีค่ะว่าข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะส่วนมากตารางงานของลิซ่านั้นจะออกมาแบบกระทันหันปุบปับบินค่ะ และหลังจากงานนี้คงจะได้เห็นลิซ่าบินกลับมาที่ประเทศไทยบ้างค่ะ
어때? 어때?